ที่ธรรมศาสตร์แฟร์มาซื้ออันนี้อะไรนะลูก
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่น้องก็บอกพี่เป็นกะหรี่ <laughs> มีไส้อะไรบ้างลูก
ไส้ไก่เลย
ขายยังไงอ่ะ เอากล่องหนึ่งหนูหนูแนะนำไส้พี่หน่อยว่าไส้ไหน
คือถ้าเด็กมอทอจะชอบเป็น
อ๋อ มาซื้อที่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าอร่อยนะมาซื้อเพราะพ่อค้าเร็วมาซูมหน้าดูหน้าน้องก่อน นี่แล้วพี่เหมาร้านเอาน้องกลับเลยได้ปะเอาน้องไปอยู่ด้วยเลยได้ปะ เอาเลยค่ะเอาสามชิ้นลุงขอตังค์หน่อย ไม่มีตังค์เลยอ่ะ เห็นผู้ชายหล่อต้องอุดหนุน
เห็นผู้ชายผู้ผู้ชายชุยก็ลองเลปู เลปูไหลจุยเข้าไป
ได้ ไหนดูหน้าตามาเดี๋ยวซูมให้ดู เรามากันหลายคนนะทุกคนน้องนุ่นก็มา นี่หน้าตา
เราจะมีน้ำอาจารย์ให้ด้วยนะครับจิ้มกินอร่อยมากแน่นอน
จริงเหรอลูก
ใช่
มันเป็นมันเป็นกะหรี่ปั๊บแบบไหนอะ
มันเป็นกะหรี่ปั๊บแบบทรงเครื่องครับผมแบบไส้จะเยอะๆครับผม
อ๋อ อ๋อโอเคได้ขอบคุณมากๆมาลูก
ครับผม
ขอตังค์หน่อยร้อยหนึ่ง พ่อค้าหล่อมาก เหมาร้านแล้วให้น้องไปอยู่กับเราเลยได้ปะ <laughs> ถ้าพี่ซื้อให้ไปกินตลอดชีวิตต้องซื้อเท่าไหร่ <laughs> คุณแม่เหรอหรือว่าเพื่อนอ๋อ
อ๋ออ๋อป้า
อ๋อป้าน่ารักมาก <laughs> หลานชายน่ารักเนาะ สินสอดเท่าไหร่ดีอะ
เท่าไหร่เปย์หมด
<laughs> ใช่เดี๋ยวหนูขายบ้านขายรถมาซื้อ ขอบคุณครับ น้องนนท์ถือให้หน่อย อาชิมให้หน่อยชิมให้หน่อยเร็วๆชิมให้หน่อยน้องนนท์ชิมเลย
ไม่ได้ไปให้ชิมให้หน่อย ชิมเลย เปิดปุ๊บ
ลุงช่วยน้องนนท์ชิมหน่อย
เปิดปุ๊บ
กะหรี่ปั๊บเปิดปุ๊บอีนุ่นเป็นกะหรี่ปั๊บอันนี้ก็กะหรี่กะหรี่
กะหรี่เก่า
อ่ากะหรี่เก่า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
แบ่งค่ะแบ่ง
ไป
อ่ะ
อืมอร่อยน้องนุ่นชิม
อ่ะแบ่งแบ่งแบ่ง
มีน้ำจิ้มด้วยให้ลูกบอมด้วย
อ่ะลูกบอมมาคนละครึ่งกับแม่
เป็นแบบนี้
เอาน้ำจิ้มด้วยอ่ะ
ไป
มันต้องแก่ เหมือนอาจารย์
ไปไปร้านอื่นต่อ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
มาซื้อกันเยอะๆนะครับ
ธรรมศาสตร์แฟร์ทุกคนพ่อค้าหล่อแม่ค้าสวย ช่วยซื้อผมหน่อยครับนี่แม่ค้าสวยๆพ่อค้าหล่อๆเยอะมาก ไป
โอ้โอ้ละเนาะเอาเอาทางไหนทางไหน
ลองสักเพลงหนึ่งไปแล้ว สักเพลงหนึ่ง ของกินเยอะมาก ดีมาก เอาไหม แม่ค้าสวยพ่อค้าหล่อเธอ ไว้โทษค่ะ
นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงคน
มึงซื้อมึงซื้อมาว่าของอร่อยหรือว่าพ่อค้าหล่อเอาดีๆ
ตุ้ม ละละละแต่
<laughs>
เสียงแคนส่งถึงคนละละอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาซอยกันพอ
เท่าไหร่ลูก
ขอบคุณครับ อีสานน้อง บ้านของเฮา
สิบสาม
เอาตั้งวงแล้วรำเป็นวงแล้วเดินหน้าด้วยนะจ๊ะนางรำจ๋า
ไป ลุงมาตามหนูหน่อยลุงมานี่หน่อยนะ
อาเชิญเชิญ โอ้โห ทำไมบ้านนี้เขาไม่กินเหล้าเป็นแก้วบ้านนี้กินเหล้าเป็นถังเลยเหรอ น่ารักมากๆเลยขอบคุณครับ
พี่ซื้อหน่อยขายยังไงเอ่ย
ไม้ละสามสิบบาทครับมีสตรอเบอรี่องุ่นแล้วก็ผสม
ลูกเอาไหนลูกเอาไหน ลูกเอาไหน เอาอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อันนึงอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีคนที่กำลังเดินอยู่ในโซนนักศึกษานะคะในงาน
ลูกขอตังค์หน่อยเร็วๆตังค์ไม่พอ
สตรอเบอรี่หนึ่งผสมหนึ่งนะครับ
ธรรมศาสตร์แฟร์ในวันนี้ของเรานะคะ
มาซื้อว่าพ่อค้าหล่อ
วันนี้
อ่างหู
นะ
พวกเราวง
ลูกโอเดชไม่กินสตรอเบอรี่นะ
ออมสินแอนเฟรนเหรอคะ
แต่พอเห็นผู้ชายปุ๊บ
ต้องซื้อ
ชื่อวงเลยเนาะ
มา
อร่อยแน่นอนครับ
ขอตังค์หน่อยร้อยหนึ่ง
เรามาทำหน้าที่มอบความสุขให้กับทุกคนที่อยู่ในโซนนักศึกษาวันนี้นะคะ
ขอแม่หน่อยร้อยหนึ่งแม่ขอร้อยหนึ่งหน่อย
อยากขอเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรขอมาร้องได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เขียนรักพี่ด้วยนะ
ได้ครับ
บอกรักด้วยนะ
เราละกันนะคะกับเพื่อนๆวันนี้
น้องหูลูกถังหูลูก
มาจากมหาวิทยาลัยอะไรเอ่ย
แป๊บนึงนะ
ราชภัฏจันทร์เกษม ราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ
เดี๋ยวหนูโอนให้
แล้วก็ดิฉันบวกหนึ่งเป็น
ทุกคนมาเดินตลาดนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อเอาตังค์ลุงซื้อ
อยากฟังเพลงไหนนะคะมาขอว่าเรา
ซื้อไปให้น้องนุ่นไงสตรอเบอรี่
อย่างที่ว่าไปอีก
เมื่อกี้เป็นกะหรี่แล้วตอนนี้เป็นสตรอเบอรี่
ค่ะ
ยาวจนถึง
อ่ะรับรับครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณนะครับกินยังไงต้องสอนน้องเขานะกินยังไง
ค่ะน้อง ให้น้องป้อนให้หน่อยน้องป้อนพี่เพื่อนให้พี่หน่อยเอาให้น้องป้อนนี้ป้อนเดียว
เราก็เป็นลูก
ป้อนให้หน่อยแล้วแล้วอ่ะ เออ <laughs> ยอมแล้วอ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ป้าไปเอา
เอานี้ด้วย
อ่ะหนูอยากซื้อไหมล่ะอยากซื้อก็ซื้อป้าเรา ไปร้านนู้นเอาหรือยังร้านนู้นเอาหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนสิบห้านาทีเขาบอก
ไป ไปเอาเลยไป
นะคะเหยียบมาใกล้ๆกันได้นะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะว่าเราจะให้ความสุขผ่านเสียงเพลงไปด้วยกันค่ะ
โอเคทุกคนเก็บบรรยากาศมาฝากแค่นี้ก่อนนะ ชอบเห็นหัวใจไม่ได้เลย
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ นักร้องเสียงแหบนะคะ